อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้เอาสูตรคุกกี้มาฝากค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อคืนนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เมื่อคืนมีใครบ้างที่ได้ดูเมื่อคืนกายาสอนทำคุกกี้เนยสด แล้วก็คุกกี้คอนเฟลกนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำคุกกี้ choc chip ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทันดูเมื่อคืนก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นคุกกี้เนยสด แล้วก็อันนี้จะเป็นคุกกี้คอนเฟลกค่ะ ด้วยสูตรเดียวกันนะคะ เราสามารถใช้ทำได้หลากหลายหน้าได้เลยนะคะ งั้นเรามาดูขั้นตอนของการทำกันเลยนะคะ มีในส่วนของแห้งก็จะมีแป้งผงฟูกลิ่นวานิลาในนี้เดี๋ยวเราจะร่อน แล้วก็จะมีนมผงหัวนมผงเบเกอรี่ อันนี้จะเป็นเนยสด แต่เดี๋ยวเราจะตีเนยสดให้เขากระจายตัวกันก่อนให้อ่อนตัวแล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ยถ้าได้น้ำตาลทรายเม็ดเล็กก็จะยิ่งดี แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดา อ่า แล้วก็จะมีไข่ไข่ด้วยนะคะ เกลือหนึ่งทับสี่ช้อนชาสำหรับสูตรอ่าเขียนไว้แล้วนะคะ บนหัวโพสต์ ขั้นตอนก็คือเราจะตีเลย บิสมิลลาห์ speed ต่ำก่อนเนาะ ดูดิ อันเนี้ยเนยเนยเขานิ่มตัวแล้วอะแต่ว่าเขายังเย็นอยู่นะ อ่ะ ขอเปิด speed สามเนาะ ในการทำคุกกี้เราอย่าตีนานเกินไปนะคะ เนยอ่อนตัวแล้วนะคะ อ่ะ เราจะตีประมาณนี้เอง เห็นหรือเปล่าล่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะใส่นมผงในนี้เลยเนาะ ตีน้ำตาลกับเนยให้เข้ากันเนาะ ให้เป็น อ่า ให้เป็นสีขาวอ่ะ ให้ ให้พอเป็นสีขาวๆก่อนที่ อ่า พวกเนยอะไรแบบนี้เขาจะติดอยู่ขอบๆแบบเนี้ย อันนี้ สี่เก้าเก้า ส่งฟรี ใครอยากได้ราคาหลักร้อยเองทุกคน หลักร้อยเอง อ่า เดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะคะ เครื่องตีตัวเนี้ย อ่า กำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ ราคา สี่เก้าเก้า ส่งฟรี อ่ะ ใส่ไข่ลงไปได้เลยนะคะ ตีในส่วนของไข่ให้เข้ากัน เป็นเนื้อครีม อ่ะ แค่นี้พอ แป้งใส่ในนี้เลยนะ ใส่ทีละน้อยเนาะ ถามว่าใช้มาการีนได้ไหม ก็ใช้ได้ แต่รสชาติมันก็ไม่เหมือนกับเนยสดอ่ะ มันจะมีความต่างในเรื่องของรสรสสัมผัสด้วย เราจะใช้เครื่องทำแบบนี้ก่อน เออ นี่มันเยอะมากเลยนะ ถ้าว่าเราตีนานกลูเตนในแป้งเขาจะทำงาน มันจะทำให้คุกกี้มันจะแข็งได้ ในส่วนของแป้งที่ยังขาวๆอยู่เราก็ตวัดขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ ตรงก้นตรงอะไรเนาะ อ่ะแค่นี้เสร็จแล้วเนี่ย เนื้อที่ได้ก็คือ จะไม่ไม่เหลวเกินไปแล้วก็จะไม่ใช่ถ้าปั้นก็ได้นะสูตรนี้เราจะปั้นได้เลยทำเป็นคุกกี้ choc chip ก็สามารถใส่ choc chip ได้ ในการบีบ dough คุกกี้อย่าใส่เยอะเกินไปเนาะจริงๆอ่ะมันสามารถใส่ใส่อีกได้ ด้วย ทีนี้เราก็จะใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะคะ วางตรงนะคะแล้วก็บีบอ่ะกดหยุดหยุดพอเราจะหยุดเรากดลงไปนิดนึงนะคะอ่ะ วางตรงๆเลย เฉยๆอ่ะ หยุด อ่ะแค่นี้ ใครอยากได้เล็กอยากได้ใหญ่ตามชอบเลยเนาะ อ่ะแค่นี้พอเนาะ เขาขึ้นมา แค่นี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอันนี้เป็นคุกกี้คอนเฟลก เออ ดูดูดูให้ใกล้ๆหอมมากแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะโอ้โหมาค่ะ เขาจะขึ้นตรงนี้สิบเอ็ดนาทีเนาะสิบเอ็ดนาทีคือสุกแล้ว เนี่ยเอาออกมาวางแป๊บนึงให้เขาคลายเย็นเดี๋ยวเขาก็จะกรอบ คมมากนะอ่ะดู ดูความคมของน้อง น้องมีความคมมาก แซะออกก่อนแซะออกก่อน เห็นไหม อันนี้โอ้อันนี้สวยมากดูดิ ชิมเนาะ ยั่วทุกคนอีกแล้วกายาชอบแบบนี้นี่กายาชอบแบบที่เราเอากดกดกับช้อนส้อมเนี่ยก็จะมีริ้วๆแบบนี้อันนี้ที่เรากดช้อนส้อมเมื่อกี้ ลายเขาคมมากเลยนะทุกคนอืม จะจับขนมแค่นั้นเองเอาไปวางใส่กล่อง